สวัสดีครับผมอยู่กับเอก เจ พี เค ไนน์ อีกแล้วนะครับ และวันนี้เรามาอยู่ที่ เอส เค ชัวร์บางบัวทองนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญวันนี้ไปกว่าโปรโมชั่นของเราคือวันนี้เรามีสเกิร์ตของเรานะครับมาให้ทุกท่านแนะนำเลยนะครับสำหรับ Almera vl นะครับชื่อแบรนด์ของเราคือ S Sporty อ่านะครับผมซึ่งผมบอกก่อนว่ามีแค่ให้สิบมีโปรโมชั่นสิ้นเดือนนี้แค่สิบคันเท่านั้นผมพามาดูก่อนว่าสเกิร์ตเราสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งโปรโมชั่นท้ายคลิปอ่ะลองมาดูกันครับผม ดูด้านหน้าก่อนสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมเป็นดำตัดแดงมีความสวยงามมากนะครับตัว V-Motion เป็นดำแดงดุมากตัวนี้แพงมากนั้นปกติแล้วนะครับและทุกทุกชิ้นเราจะมีคำว่า Sporty นะครับ อ่าเป็นโลโก้ของเราสวยดุเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับเข้าเข้าเข้ากันมากแล้วมาดูตรงส่วนของล้อบ้างครับล้อเดิมจะเป็นล้ออลอยวันนี้เรา ทำการปัดเงาให้ นะครับผมเป็นดำแล้วก็ตัดเงาสวยงามเลยดุเข้ากันมากและอีกจุดหนึ่งที่ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือกระจกมองข้างครับผมอ่าดำแดงสวยดุเลยนะครับ อ่า อ่าสเกิร์ตด้านข้างด้านข้างครับผมก็ดำตัดแดงแล้วก็มีคำว่า Sporty ด้วยเห็นไหมฮะทุกจุดจะมีคำว่า Sporty เป็นเป็นโลโก้ของเราและอีกไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับผม นั่นก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังครับผม โอ้โหใหญ่ใหญ่อลังมากสวยดุเลยเดียวขับไปไหนเด่นแน่นอนนะครับผม เป็นไงดำแดงตัดสวยมากนะครับผมและกันชนท้ายไอตัวสปอยเลอร์ท้ายนะครับ เป็นไงฮะท่อคู่สวยงามเลยทีเดียวดำแดงสวยมากนะครับสวยจริงๆ โปรโมชั่นนี้ชุดแต่งนี้ของเราเลยนะครับผมพลาดไม่ได้เลย อ่ะลองดูรอบๆฝั่งนี้ครับผม อ่าจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับฟิล์มของเราก็เป็นเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ และ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ เพิ่มเงินสามร้อยเท่านั้นเองสามร้อย ห้าร้อยไม่แพงครับผมนะ และมาช่วง ประเด็นสำคัญแล้วก็คือ โปรโมชั่นสำหรับแบบนี้เลยนะลูกค้าแต่งแบบนี้เลยเว้นค่าสีอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวบุ๊กหรือว่าสีส้มเพิ่มกันอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย ย้ำครับ เก้าพันเก้าร้อย สำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีนะย้ำลูกค้ามีประวัติดีก่อนอื่นก็เข้ามาสอบถามก่อนว่าลูกค้าเป็นยังไงเขามาคุยกับเอกก่อนแล้วค่อยมาดูแคมเปญกันอีกทีก็ได้ครับผมหรือถ้าลูกค้าสนใจก็ทัก inbox โทรเข้ามาเลยนะครับได้ชุดแต่งแบบนี้เลยผมให้แค่สิบคันสำหรับสิ้นเดือนนี้เท่านั้นแคมเปญแค่สิ้นเดือนนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผม ยังไงผมฝาก Subscribe และติดตามช่อง เจ พี เค ไนน์ ด้วยดูอีกทีนึงว่า คลิปหน้าเราจะเป็นแต่งรุ่นไหนอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างนี้ขอฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับผม